คมค่ะจากจังหวัดพิจิตรค่ะคุณคมคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งคู่เลยครับ
ค่ะถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
จะสอบถามเป็นความรู้ครับคือว่า จะขอซื้อทางเข้าทางออกครับทางที่ทางน้ำครับดังนี้ว่าถ้าเขาคือเขาเต็มใจทั้งคู่แต่ มันมีกฎหมายต้องรองรับไหมครับที่ว่าไม่ต้องแบ่งออกจากโฉนดนะครับ
คุณจะซื้อทางเข้าออก
น้ำทางน้ำมาจกคูครับที่นาครับแล้วตอนนี้มันมีกฎหมายรองรับคือเจ้าของที่โฉนดเขาก็ยอมรับจะขายให้เต็มใจรับเงินแล้วมันมีกฎหมายรองรับไม่เซ็นอะไรยังไงที่ไหนครับมีกฎหมายรองรับไหมที่ว่าอะไรเงี้ยครับ
ทำไมมันเป็นน้ำอ่ะทำไมมันเป็นน้ำอ่ะครับ
คือถ้า
อืม
โอ้ไม่ใช่ คือที่นาครับแต่ว่ามันไม่มีทางจกคูเอาน้ำไปทิ้งเอาน้ำลงคลองกันนะครับจะขอผ่าน จะขอทางผ่านนะครับ จะขอซื้อจกคูผ่านจากนาเอาปล่อยน้ำทิ้งนาเราไปลงคลองนะครับแต่ต้องผ่านนาเขาเนี่ย แล้วเขายอมเต็มใจรับเงินจากเราแต่ เขาไม่เหมือนว่าไม่สมมติไม่พร้อมที่อยู่ในธนาคารเลยไงถามความรู้แล้วมันมีกฎหมายเราไปเซ็นตรงไหนหรือเปล่าครับที่ว่ามีกฎหมายตรงไหนรองรับไหมอะไรเงี้ย
แล้วทำไมคุณไม่ซื้อแล้วโอนกันไปเลยล่ะครับ
ก็ มันก็เพื่อหรือถ้าถามว่าเพื่อจะที่มันอยู่ธนาคารยังออกมาแบ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย
อ๋ อเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ธกสหรือเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
คือตอนนี้ที่มันติดแบงก์ ของทางที่เราจะขอซื้อเนี่ยเขาติดธนาติดจำนองอยู่ใช่ไหม
เอาต่อทคือผมทำนาไป30 ปีไม่เจอเจ้าของนาเลยเขาเช่ามาตลอดคราวนี้เขาว่าทำของนาทำงานอยู่ที่อื่นเหมือนมีเงินนั่นเลยถ่ายถอนออกมาจากมั่งแล้วก็เป็นเลยเป็นเจ้าของที่ไปแล้ว ก็เลยจะถามความรู้ก่อนว่าถ้าเจอเขากลับมาจากสงกรานต์อะไรเงี้ยเงี้ยครับ
อืม
ว่าเขาจะยอม
ถามเผื่อค่ะพี่หนอมอืม
ถามเพื่อไว้ว่ามันมีกฎหมายตัวไหนมาไปเซ็นที่ดินไปเซ็นที่อำเภอหรือไปเขียนให้รองรับว่าเขายอมรับเงินไปแล้วให้ผมยอม ใช้ประโยชน์จากที่ของเขาประมาณ6 ศอก6 ศอกอะไรเงี้ยครับยาวตลอดไปถึงคลองอะไรเงี้ยครับมีกฎหมายตรงไหนรองรับไหมครับอะไรเงี้ย
นี่ไงคุณต้อง ติดต่อขอซื้อเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เขาโอนสิทธิ์ให้คุณ
ใช่ครับ
หรือ เขายอมจดให้เป็นทางสาธารณะให้กับคุณอย่างเงี้ยได้แต่ต้องจดถ้าไม่จดวันหนึ่งมีปัญหาขึ้นมาอีกอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าเจ้านี้เขายอมวันข้างหน้าเขาเกิดไปขายให้ใครคนข้างนอกเข้ามาซื้อปั๊บเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมผมมาปิดทางคุณก็ยุ่งอีก
ค่ะ
ครับผมเลยจะถามข้อสองที่ว่าโทรไปตั้งเมื่อวานคือผมก็มีข้อสองที่ว่าสมมุติว่าเจ้าของนี้ยอมแล้วก็เขาขายไปหรือโอนมรดกให้ลูกหรือว่าอะไรเงี้ยหรือผมขายไปสามารถจะมีกฎหมายรองรับไหมครับผมเลยจะถามตรงนี้ครับ เพราะว่าที่ผมตาบอดมันขายได้ถูกแหละพูดตรงๆครับที่ผมมันตาบอดแต่มีทางเข้ามีทางเข้าทางรถแต่ทางน้ำไม่มีที่ทำนาครับ
คำว่ากฎหมายรองรับก็คือว่าให้ทำสัญญาซื้อขายกันไงครับเนี่ยกฎหมายรองรับแต่ถ้าคุณไปตกลงกันด้วยวาจา หรือรับเงินรับทองกันเฉยๆแล้วก็ไม่ได้โอนสิทธิ์กัน
อืม
หรือว่าไม่จดเป็นภาระจำยอมให้กับคุณ วันข้างหน้ามีปัญหาผมไม่แนะนำอย่างนั้นนะผมถึงบอกว่าทำอะไรก็ให้มีการซื้อขายหนึ่งซื้อขายทางออกกันเสียซื้อโอนสิทธิ์เลยหนึ่งสองถ้าไม่ก็ให้เจ้าของที่แปลงนั้นน่ะที่จะให้คุณขุดดินระบายน้ำออกไปหรือเป็นทางออกไปเนี่ยก็จดเป็นภาระจำยอมให้กับคุณซึ่งที่คุณอยู่ข้างหลังใช่ไหมล่ะ
ที่ถาม เราต้องมาจดที่ไหนครับที่ผมโทรถามอย่างเงี้ยครับต้องมาจดที่ไหนต้องทำ
สำนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินสำนักงานที่ดิน
อืม
เพราะว่าจะให้เขาไปจดที่สำนักงานที่ดินนะครับ
ใช่
ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับแล้ว
ใช่หรือทำเป็นทางจำเป็นของคุณเนี่ยถ้ามันไม่ได้ใช้มาก่อนมันก็ไม่ใช่ภาระจำยอมมันก็เป็นทางจำเป็นทางจำเป็นเขาไปจดให้เขาไปจดให้อะครับจดที่สำนักงานที่ดินอำเภออะ
ที่ว่าผมก็ยอมเสียเงินให้เขาแหละแต่คือที่ผมถามเป็นความรู้ก่อนก็ไม่เจอเจ้าของนะเพื่อว่าเขาจะยอมแต่ว่ามันไม่สะดวกที่อาจจะอยู่ในธนาคารหรือว่าอาจจะแบ่งให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้คุณคิดเผื่อไปไกลมากเลย <laughs> นะคิดไปก่อนนะถ้าเขายอมจดให้ก็นั่นแหละถ้าหลักๆต้องจดถ้าไม่จดวันหนึ่งก็กลับมามีปัญหาอีกได้ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจนะครับหรือเขาขายให้คนอื่นคนอื่นมาปั๊บเขาก็ไม่รู้ด้วยอ่ะเพราะไม่มีการบันทึกอะไรเอาไว้ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อาจจะมีความเสี่ยง ค่ะ
ใช่ครับ
มีหลักฐาน
ผมก็เลยถามว่ามันมีกฎหมายตัวไหนรองรับว่าที่ว่าไปต้องไปเซ็นเอกสารที่ไหนหรือเปล่าผมถาม
มี ต้องไปจดที่สำนักงานที่ดินครับ
นะคะ
ทางจำเป็นจดโดยมีค่าตอบแทนกรณีนี้ทางจำเป็นจดโดยมีค่าตอบแทนโอเคนะสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ